สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราต้องเดินทางกลับไปเรียนกันที่มอแล้วนะ ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงกว่าแล้ว โอ้ย หนาวมากเลยตอนนี้นะทุกคน วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะกลับกับพี่เป็กนะครับ พี่เป็กจะมารับผมที่บ้านนะ ล็อกอีก เอ้ย ลาก่อนนะหมาน้อย โอ้ผมจะคิดถึงบ้านนี้แน่นอน นั่นไงพี่เป็กอยู่นู่นละ เพิ่งไปทำใบขับขี่มาเลยเนี่ย ขับรถได้แบบเก่งมากเลยทำแล้วก็แบบออกมาขับเลยอะเก่งมาก โอ้โหเปิดไฟสูงว้าว เปิดไฟสูงด้วย ทักทาย เปิดไฟสูงทักทายเลยเหรอ <laughs> ฮะ เฮ้ย สวัสดีครับพี่
ครับ
โอ้ ขอวางของกันได้ไหมพี่
เอาไว้หลังอะ
วะ เออ อะไรนะพี่
เก็บนั่งหน้า
ได้เลยพี่
อันนี้ก็เปิด
โอ้โห นี่เอารถใหม่มาเลยใช่ไหมนะพี่
รถเก่าดิ
ทำไมดูใหม่จังอะ
ไปล้างอาชีพ โอ้โห
โอ้โห
เมื่อวานปลาไป300 โลอะ
เฮ้ย ดูเซียนนะเนี่ยพี่
ฮะ
ดูเซียนนะเนี่ย
เนี่ยเหรอ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 1 อีก2 กิโลเมตร
อย่างเงี้ยพาสาวมานั่งได้แล้วดิเนี่ย
เน่ไม่ได้
เอ้ย
ไม่มี
เป็นไงพี่ล่ำลากับแม่หรือยัง
เปิด ลาเรียบร้อย
เป็นไง เศร้าไหม
เศร้ามากจริง
พอเห็นแบบอันนั้นเราก็ไม่อยากกลับเลยวะพี่ พอมาอยู่นานๆอ่ะ
ใช่
ตั้งแต่ผมทำใบขับขี่มาผมยังไม่ได้ขับเลยพี่ดูดิ พี่ได้ขับแล้วอะ แสดงว่าพ่อแม่ต้องเชื่อใจพี่มากเลยนะพี่
เชื่อดิ
ใช่ไหม
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วล่ะ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 1 อีก
แสดงว่าพี่น่าจะเคยขับมาก่อนที่จะไป
119 กิโลเมตร
ทำใบขับขี่ใช่ไหม
เคย
ของผมทำใบขับขี่มา3 ปีไม่ได้ขับเลยพี่
เดี๋ยวหมดอายุนะ
หรอ
อุ้ย127 โลแล้วนครสวรรค์
ผมไปต่อมาแล้วพี่6 ปีนุ่น ตอนนี้
อันนี้มันในรถหรือนอกรถวะไอ้ฟ้าๆเนี่ย
ในรถนะพี่
ในรถเหรอ
ใช่
เปิดดิเพราะมันมองยากชิบหาย
อ๋อนี่ไงใช่ไหมฟ้า เออเนี่ยเป็นในรถเนี่ย เป็นไงแถวบ้านผมไกลไหมหรือว่าแถวบ้านพี่ไกลกว่า
โอ้ย70 โลอ่ะ
70 โลเลยเหรอ
เออแต่เจ็บมันเป็นทางเข้าตรงไปถึงนครสวรรค์เลยไงมันทางหลักเลยไง
ของผมถนนใหญ่ใช่ไหม
เออแต่พี่
เลยง่ายหน่อย
พี่มันไกลอยู่แล้ว
แสดงว่าบ้านพี่อยู่ไกลมากเลยนะ 70 โล
ไกลดิ 70 โลอ่ะ
โอ้
ขับมาคิดว่าตี 5จะพอไม่พอ
70 โลนี่มันไปตากได้เลยนะพี่เนี่ย
ก็ใช่ไง
เออ
ก็ดูไหมพี่วิ่งมา78 โลน่ะพี่ตั้งเฉพาะวันนี้นั่นแหละ
อ๋อตั้งเฉพาะวันนี้ได้ด้วย
เออเขาตั้งเป็นทริปนี้กี่โลอะไรเงี้ยเมื่อวานก็ล่อไป300 โลดูเมื่อกี้
300 โลพี่ไปไหนไหนมานะ
ไปกำแพงมั่งไปกลับอะไรเงี้ยหลายรอบอ่ะ
อ๋อก็คือแบบพยายามขับให้เยอะๆไว้ใช่ไหมหรือว่าขับเล่น
ไปที่ ไปเล่นดิ
เล่นกับใคร
กับน้อง
อ๋อ
ก็อยู่บ้านมันไม่มีอะไรทำหรอก
บอกเลยนะแถวนี้เย็นกว่าที่นู่นอีกนะพี่
ใช่
กลับมานี่แบบ
เย็นเจี๊ยบอะ
หนาวเลยอ่ะ
บ้านพี่14 องศาวันนั้นอะ
เออหนาวมาก แถวปทุมนี้แบบ ไม่หนาวเท่าไหร่เนาะ ไม่ค่อยหนาว เท่มากเลย
เอาเฮ้ยจะสลับเลนตามกูทำเหี้ยอะไรเนี้ยกูยิ่งจะแซงอยู่
<laughs>
โอ้ยหนอ
คืออะไรพี่
มันช้าวันเนี้ยมันช้าบนรถ10 ล้อด้วยเนี่ยมัน
รถสี่ล้อ
รถ10 ล้อแม่งเต็มทางเลยวันเนี้ย
วิ่งขวาเหรอ
เออแม่งวิ่ง2 เลนอะ
โอ้พี่ผมไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นมานานแล้วอ่ะพี่ตั้งแต่เด็กๆอ่ะ
แสดงว่าไม่ตื่นเช้ามาเลย
ไม่ได้ตื่นเช้าเลยโอ้ ตายละพระอาทิตย์อยู่นี่
นี่
โอ้นี่เห็นอะไรเห็นละ สวยนะเนี่ยพี่
สวยดิ
ถ้าไปดูบนดอยผมว่าสวยกว่านี้อีกนะเนี่ย
ไปปะล่ะ
ไปดอยไหมล่ะพี่
ไปดิ
มีหมอก
เรายังไม่ได้ไปบางแสนกันเลยนะครับ
ทะเลบางแสนเนาะ
ใช่
เหมือนจอมเทียนไหม
ไม่รู้ไม่เคยไปอ่ะแต่มันมีซาฟารีด้วยซาฟารีเวิลด์
สวนสัตว์เหรอ
เออ
เอ้ยผมอยากไปสวนสัตว์อะ
เดี๋ยวได้ไป
มันใหญ่ไหมพี่
ใหญ่ดิซาฟารีเวิลด์เลยนะเว้ย
โอ้ต้องไปแล้วแหละ
แม่กัน ถึงตอนโอ้โห8:30ถึงชัยนาท
บอกแม่ ใช่พี่มันไวมากเลยนะ
อะไรวะขับนิดเดียวเองนะ
ถึงชัยนาทแล้วนะทุกคน แม่พี่ด่าไหมแม่พี่ดูคลิปไหมนะพี่
ดูทุกคลิปอะแม่พี่ดูทุกคลิป
ดูคลิปผมอะนะ
เออ
แม่ว่าไหมเนี่ย พี่จะบอกไหมว่าอยู่ชัยนาทอะไม่ใช่ไหม
ต้องบอกเลย
แม่บอกเอ้ยขับไวจังเลยลูก อ๋อแม่โทรบอกเหรอเอ้ยโทรบอกแม่เหรอ
ฮัลโหล ถึงชัยนาทแล้ว ถ่ายคลิปกับเจฟไงก็เลยไม่ได้โทรบอกแต่แรก
<laughs> ฮัลโหลสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
ปลอดภัยพี่ไม่ขับไม่เร็ว
ปลอดภัยครับพี่เป็ดขับรถเก่งมากเลยครับ ใช่ครับแต่พี่เขานิ่งมากเลยครับเซียนมากเลยครับใช่ครับ
เอาละแค่นี้แหละแม่
<laughs> โอเคสวัสดีครับ ครับ เรียบร้อย let's go พี่
ไป
โอ้โห สว่างไสว นี่ไงพี่ชายผม โอ้ย
ทำมันหนาวจังไง
เราออก
เดี๋ยว
เอาไม่ใช่ เดี๋ยว ว่าแล้วทำไมผมก็ว่าแปลกๆ เอ้ยเข้าใจได้อยู่เพิ่งได้ใบขับขี่ได้ ต้องเลยต้องเลย ต้องอีกนิดต้องอีกนิด เรียบร้อย perfect
จอดรถไม่เป็นเลย
<laughs> ผมก็จอดไม่เป็น
วิ่งออกจากรถมาแล้ว ลืม
แล้วอ
ว่าเหลือเดินหน้า
<laughs> อกมากันกี่โมงนะ
เราออกมาถึงเจฟ6:30
6:30อันนี้2 ชั่วโมงอะพี่
ออกมาตอน 6:40เริ่ม
โหโคตรไวอะถึงชัยนาทแล้วอะจากกำแพงเพชรถึงชัยนาทอะ
โอ้
ร้อยกว่าโลอะ
จาก 300 150 160โล
เออโคตรไว ไปเดี๋ยวเราแวะปั๊มแล้วหาอะไรกินกันดีกว่า
ใช่ครับ
โอ้ยวิแต่งตัวเท่จังวะพี่ ดูดิ taste ดี
ใช่ ใช่เหรอเทสวัยรุ่นอเมริกา
โอ้ taste วัยรุ่น โอเคเดี๋ยวผมแยกไปเข้าน้ำก่อนนะผมเข้าน้ำฉี่อะไรเสร็จก่อน ไปเข้าน้ำให้เสร็จก่อนนะ มีก๋วยเตี๋ยวไหมพี่อยากกินอะไรร้อนกินร้อนๆไหมหรือว่ากินข้าวดีพี่ โอ้ยหนาว
หนังอ้อรถ
นี่ไงพี่เขา รถไฟฟ้าชาร์จแบต ชิลเลยนะ
ไปกินข้าวแกงกันเถอะ
ข้าวแกง เอา ผมเอาหมูครับ แล้วก็ไข่ดาวครับ กะเพราหมูยอ กับไข่ดาว หืม หิว คนป่า
ใช่เหรอ
กินกาแฟไหมพี่
ไม่เอาพี่กินแล้วมันจะง่วง
ฮะกินแล้วง่วงเหรอกาแฟ
ไม่รู้กินมันพร้อมนอน
ผมกินแล้วไม่รู้สึกอะไรเลย
นั่นแหละ
เอ้ยแต่หมากฝรั่งก็แกล้งง่วงแล้วนะ
พี่กินไม่ได้อยู่แล้วพี่ขับรถนะน้อง
ฮะ ป้อนปากไงพี่ ได้หรือเปล่ามาได้หรือเปล่าน้ำสิงนี่แหละที่คุณเคย น้ำหวานกินอะไรดีโปรตีนเหรอ <coughs> หรือว่าเราเน้นขบเคี้ยว อุ้ยรสแตงโมผมชอบกินอันนี้พี่ อร่อย
อร่อย เขาทะเลาะกัน
<laughs> เขาทะเลาะกันใช่ไหมไม่ได้ถ่ายไว้ มีคนทะเลาะกันในเซเว่นนะไม่ได้ถ่ายไว้เมื่อกี้นี้ ไงปีโป้เลมอนนี่นะที่พี่เป็กบอกว่าเปรี้ยวเดี๋ยวมาลองดู
เอ้าเดี๋ยวลืม
เฮ้ยเข็มขัดลืม ปีโป้เลมอนจี๊ด ปีโป้เลมอนจี๊ด ตั้งกล้องไม่ได้
ได้ไหมอร่อยปะ
อร่อยนะพี่
นะ แสดงว่าอร่อย
อร่อยอร่อย
ไอ้เหี้ย
อร่อยจริง
เปรี้ยวยิบหายมึงกินไหมไอ้เจฟ
อร่อยพี่จริง
ยิ่งกัดยิ่งเปรี้ยวเนี่ย
อร่อย
ขอมาฝรั่ง
นี่คารามูโจ แกะหมากฝรั่งก่อน หมากฝรั่งของ เดนทีโนซูก้านะ
สปอน
รสแตงโมใช่สปอนเซอร์มีหรือเปล่า เราแกะก่อนนะตั้งกล้องไม่ได้แต่ก็อร่อยนะ
ตาแจ้งอ่ะ
ตื่นเลยอะวิวสวยมากเลย วิวทุ่งนานี่มันสวยเนาะพี่เนาะ
ยอด
ถ้าทุ่งนาโล่งๆนี่ยิ่งสวยเลย นี่ครับสวัสดีครับทุกคนนะ <laughs> ตอนนี้นะครับได้จอดรถแล้วก็มาพักกันอยู่ที่ข้างมอแล้วนะถึงแล้วนะถือว่าถึงไวมากเลยนะจากกำแพงมาถึงเนี่ย4 ชั่วโมงไวจัด ตอนนี้ก็เป็นเวลาเท่าไหร่แล้ว 12:09 ถือว่าเร็วมากเลยนะแต่จริงๆมันถึงตั้งแต่กี่โมงนะ10 โมง
ใช่
แค่ไปเสียเวลาตรงรถติดหน้ามอนิดนึง ที่นี่เป็นที่เดิมนะที่ผมมาของคือกล้องวงจรปิดอ่ะที่โทรศัพท์หายอ่ะเฮ้ยแต่พี่ไอ้ที่นี่กะเพราอร่อยนะ
เดี๋ยวพี่อยากกินก๋วยเตี๋ยววะ สไตล์ใหม่
อันนี้เป็นชุดอะไรชุดสไตล์ นักบอล
อะไรก็ไม่รู้ หยิบได้ใส่เลยไง
สไตล์ street เหรอ
ใช่
ผมกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำอ่ะต้มยำอะไร
ต้มยำโบราณ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณเส้นเล็กครับ
ไป พัทยาว่ะ
หืม
อยากไปพัทยาว่ะ พัทยาที่บางแสน
ไปเลยป่ะพี่เสาร์อาทิตย์นี้
ได้ดิ
ไปสวนสัตว์
ใช่
เสาร์นี้เลยเหรอ
ใช่ ป้อง
เสาร์นี้นะทุกคนไปที่ไหนนะพี่
ซาฟารี จะไปดูหมูเด้ง
ทำไมพี่รีวิวก๋วยเตี๋ยว
ใช่
กลับมานะครับถึงบ้านแล้วตอนนี้ จริงๆไม่ได้ถ่ายคลิปเลยนะครับมัวแต่ดูทางให้พี่นะเพราะว่าอะไรนะเริ่มขับรถใหม่แล้วก็ต้องนั่งดูทางให้เขานะ ว่าเลี้ยวหรือว่าถอยอะไรยังไม่ค่อยเก่งนะครับทุกคน ต้องขนข้าวขนของอะไรไปอีกนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับอันนี้ปิดแบบรีบหน่อยนะ เดี๋ยวไว้เจอกัน EP หน้านะครับบ๊ายบาย